เฮ้ยจันเด่นเฮ้ย งูตกใจหมดเลยเว้ยเฮ้ยอะไรวะจันเด่นเร็ว เฮ้ย เฮ้ยจันเด่นเดี๋ยวจันเด่นอะไรวะ ไอ้เหี้ยอะไรวะ
สมมึงเห็นเปล่า
เฮ้ยใครวะ
วิ่งตามวิ่งตามวิ่งตามแม่งเฮ้ย
เฮ้ยหรือว่ามันเอาฝนมาด้วยวะ ทุกคนเห็นไหมครับเมื่อกี้นะครับวิ่งเหมือนกับกุมารทองเลยนะครับ
สามพระภูมิเยอะไปหมดเว้ยเฮ้ย โอ้
เหี้ยวิ่งไวชิบหายเลยนะ
เออ
ปักเลยเมื่อกี้เห็นบอลเรื่องปักเลยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะจะเด่น
มึงได้ยินที่กูได้ยินเปล่าวะ
กูได้ยินไอ้เหี้ย
ชัดเลยไหม
ชัดเลย
เออ
ไอ้เหี้ยเสียงมาหอน
กูได้ยินแล้ว ไอ้คม
เฮ้ย อะไรวะจะเด่น
เฮ้ย
อะไรวะ เออหลบไป เห็นป่ะ
กูว่าไม่เห็น
เอ้า
เฮ้ยตัวอะไรวะเฮ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ยไอ้จอม
อะไร
เฮ้ยเลือดเต็มเลยอะใครวะเฮ้ยใครอะ
มือเต็มขาเต็มไปหมดเลยเว้ย
ใครครับ
ไอ้เหี้ยจะได้มันตามเว้ย สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนและลุงป้า น้าและ FC ทุกท่านเลยนะครับคืนนี้ก็ได้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับจากช่องล่าผีบ้านร้างครับ
มาเห่ายังไม่ทันมาเลยจอม
ช่องล่าผีบ้านร้างนะครับนะพี่ๆนะก็ในค่ำคืนนี้ผมก็ไม่ได้มาคนเดียวนะครับผมก็ได้มากับพี่เด่นนะครับ
ครับผมสวัสดีครับจากช่องกันยอกคนแบกเป้นะครับทุกคนครับเนาะก็วันนี้ผมกับ น้องสมเนี่ยจะมาสำรวจสถานที่แห่งหนึ่งนะทุกคนนะเหมือนกับว่า ชาวบ้านบอกว่าเจอเหตุการณ์ประหลาดที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะ ก็วันนี้จะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยนะครับ
โอเคนะครับทุกคนครับถ้าพร้อมแล้วเพื่อที่จะไม่เสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวผมกับพี่เด่นก็จะ ไปสำรวจเลยนะครับทุกคนครับ
ไป ไม่หลอนดีว่ะ
เขียนดีเว้ยจันเด่น
นี่มันบ่ออะไรวะสม
ไม่รู้
เป็นป่าช้าเก่าใช่ป่ะ
ไม่รู้มากับไอ้แจ็คมันเนี่ยมาถึงแถวนี้แหละข้างหน้าไม่ได้เดินไปไง
ใช่ไหม
เนี่ยมาถึงแถวนี้ เดินอยู่แถวนี้ ไม่ได้เดินไปนะ
เออ กูรู้แล้ว อะไร
เฮ้ยมีเงาอะไรวะจันเด่นเมื่อกี้
ไหน เฮ้ยไอ้สมนะเออไอ้
มีเงาอะไรวะ เจอปะเงาอะไรวะ เฮ้ยลองเข้าไปดูดิ เฮ้ยจันเด่นเฮ้ย งูเฮ้ย
ตัวอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเชี่ยงูจะเด่น
เฮ้ยหาเฮ้ยงูแม่งเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ตกใจหมดเลยเว้ยเฮ้ยอะไรวะจะเด่นเร็วเร็ว
ไอ้ดอมอะไรวะ ฮะ
เสียงอะไรวะ
กูได้ยินแล้วจอม
เหี้ย
เฮ้ย จอม
เฮ้ย
เฮ้ย
เหี้ยจะเด่นเสียงหมาเห่าด้วยสัตว์
เดี๋ยวเราดูเรื่องมีงูด้วยอ่ะ
เออ เฮ้ย
หมาไม่เห่าด้วย
เฮ้ย
โห มึงฟัง
เฮ้ย
โอ้โห
หมาเห่าหรือว่าจะเด่น
เชี่ย กูรู้แล้วตรงนี้กูว่ามันป่าช้าเก่าว่ะ
ไม่ใช่ป่าช้าเก่าเว้ย
เฮ้ย
งูด้วยเนี่ย
เฮ้ยงูแม่งมันหันหัวมาทางนี้ไว้โอ้มา
เชี่ย อะไรวะ
มันหันหัวมาทางนี้ มึงดูเต็มๆดิ นี่ เดี๋ยวกูว่ากูจะให้ FC ดูอ่ะ นี่ FC เห็นเปล่า
เห็นครับพี่ๆครับเจอไหมครับงูนะคุณพี่นะ
นี่
ดูแล้วมันจะมัน
บอกกูพอแล้ว
เลื้อยไปแล้วมันเลื้อยไปแล้วมันเลื้อยไปแล้วไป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 จะเด็น
ไอ้สอมกูจะบ้าตายกูจะช็อกตายอ่ะ
เฮ้ยตรงนี้คืออะไรวะเจนเด่น
เฮ้ย
นะ
กูไม่รู้เหมือนกัน
ตรงนี้คืออะไรวะ
มันคืออะไรวะ ให้ประชาเก่าบอกวะ
รวมกันเลยเฮ้ยบอลนะบอ
มีอุปกรณ์อะไรสมอะไร
เสียงอะไรวะเสียงอะไรวะเจนเด่น
เฮ้ยอะไรสม
เสียงอะไรวะเฮียเมื่อกี้อะ
อะไรวะสมเฮ้ย ใจเย็นใจเย็นมึงใจเย็นไอ้สมมึงใจเย็น
เฮ้ย อะไรวะเจนเด่น
อะไรร่วงวะดูข้างบนดิ
อะไรวะ กิ่งไม้เหรอวะไอ้เหี้ย กิ่งไม้แห้งตันเลย
เฮ้ย ไอ้ตัวนั้นมันขยับได้ไงวะสม
เฮ้ย
มึงดูดิ
แล้วทำไมตัวนี้มันขยับอะไรวะ
มันมีแค่ต้นเดียวเนี่ย
หืม
อุ้ย
ไอ้เหี้ยเสียงหมาเห่าด้วย เชี่ยเนี่ยถอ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 ย
ไปดู
ถอยมาเลยถอยมาเลย
ระวังเว้ยไอ้ตัวหมู เห็นอะไรป่าวะ สม
ยังไม่เจอเว้ย
ไม่ ตกใจ มาก็เจอแล้วอ่ะ
เฮ้ยจะเน้นอะไรวะ เสียงอะไรวะเฮ้ย
กูได้ยินแล้วกูได้ยินแล้วสม
เฮ้ย
กูได้ยินแล้ว
ไปดูดิไปดูดิไปดูดิไปดิ
มึง
ไปดูคนไปดู
มันคืออะไรวะ
เคลียร์หมากระเห่าตันไปเลย
อันนี้เป็นแค่รั้วหรอวะ
ไม่รู้อะ
เข็ดรั้วแล้วบอกว่า
ไม่รู้ไอ้เหี้ยลงจ้องเลยสัส
ดูดิ แม่งโคตรสยองเลย
เฮ้ยเหี้ยวัดขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบนหรือว่าจันดิข้างบนหรือว่าไป เฮ้ยจันเด่นเดี๋ยวจันเด่นอะไรวะ
ใครวะ
ไอ้เหี้ยอะไรวะ เฮ้ยมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว มันวิ่งมาแล้ว
ใครวะ ใครวะจอม
ใครวะใครวะเหี้ย เฮ้ยเหี้ยมึงวิ่งไม่ได้วะจันเด่น
เดี๋ยวนี้
ใครวะ
มันอยู่ไหนวะ
มันไปไหนวะ เหี้ยมึงวิ่งไปไหนวะ เฮ้ยไอ้เหี้ยจันเด่น
อะไรอะไรจอม อะไรมึง
ไอ้เหี้ยตรงนู้นต้นไม้
ใครไหน
เมื่อกี้อะ ตรงต้นไม้อะ
เออ ไหนมึงวะ
ไอ้เหี้ยชัดเจนเลยเมื่อกี้ต้นไม้เนี่ยต้นไม้
อะไรผสม
ต้นไม้อะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ชัดเจนเลย
ใช่ป่ะ
เออ ไม่รู้ว่าทางกล้องนะจะเห็นหรือเปล่านะครับพี่ๆนะ
โอ้ยทำไมมันรกขนาดนี้วะอีก
ตกชิบหายเลยเว้ย
เฮ้ย
อะไร เฮ้ย เฮ้ย
สมมึงเห็นเปล่าเฮ้ยไม่ต้องวิ่งตามไม่ต้องวิ่งตาม
เฮ้ยใครวะ เฮ้ยเฮียมันกุมารทองเว้ย
เอ้ย ยังกับกุมารทองเลยสม
เออเฮียยังอย่างกุมารทองเลยนะครับทุกคนครับ
เฮ้ยฝนตกไหมฝนตกแล้วฝนตกแล้วเฮ้ย
ฝนตกด้วยนะ
ไม่เฮ้ย
เฮ้ยหรือว่ามันเอาฝนมาด้วยวะ
ผมไม่รู้เหมือนกัน
เฮียเจอมันปุ๊บฝนมาเลยเว้ยยันเด่น เฮียวิ่งยังกับกุมารทองเลยเว้ย
เออ ฝนตกเลยสม
ทุกคนเห็นไหมครับเมื่อกี้นะครับวิ่งเหมือนกับกุมารทองเลยนะครับ
โอ้ยนี่กูว่าป่าช้าเก่าแน่ๆเลยสมมึงดูดิ
น่าจะใช้ป่าช้าเก่าหรือวะ
ใช่เปล่า
เออ
ยังก็โอ้โห
โอ้โห
สมาธิศาสนาสามพระภูมิเยอะแยะไปหมดเลยเว้ย
โทรศัพท์ก็โอ้โห โดนฝนก็ต้องบังฝนด้วย
โอ้ยหนักเลยทีนี้หนักเลย
เออ
โอ้
เฮ้ยวิ่งไม่ได้วะจันเด่น
ผมไม่รู้ยังกับกุมารทองเลย
เฮียวิ่งไวชิบหายเลยนะ
เออ
ตัวเหลืองปักเลยเมื่อกี้เห็นบอกเหลืองปักเลย
เออ
ตัวเหลืองจี้เลยอ่ะ
ผมวิ่งมาผ่านนี้ผ่านตรงนี้แล้วเปล่าวะ
ไม่รู้ว่าเฮียฝนตกด้วยวะ เจอปุ๊บแม่งฝนตกปั๊บเลยเว้ยจันเด่น ฝนเริ่มเฮ้ยหายเลยฝนอะไรวะเจนเด่น
ไม่รู้
เฮ้ยตกลงเราโดนเล่นงานหรือเปล่าวะ เราโดนเล่นงานหรือเปล่าวะเจนเด่น เอาเลยเฮียเจอป๊บแม่งฝนมาเลย
เฮ้ยอะไรจม
เพิ่งเกิดมาอะไรเสียงพุบพุบหูวะ
คนหยุด เฮ้ยเสียงอะไรวะ
เสียงอะไร
ผมยังไม่รู้อ่ะ ไปใช่ผมไหม
ใช่ไปไรไม่ใช่ไปไรมีปัญหาอีกเหรอ
สว่างขึ้นแล้วสว่างขึ้นเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย อะไรวะ
เฮ้ย
ได้ยินป่ะได้ยินป่ะเจเด่น
กูได้ยิน แต่เธอไปดูดิ
ไอ้เหี้ยเสียงเหมือนกุมารทองร้องไห้เลย
เฮ้ยค่อยๆไปนะ ร้อนเลยเนี่ย
เออกูก็ร้อนแล้วเนี่ยเขาก็ย่องไปดีกว่า
พอยอง
ตามไม่ทันเลยเหี้ยไวชิบหายเลย ยิ่งกว่าหมาอีกโอ้โหควายจัดเลย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะเจเด่นเฮ้ย
มึงได้ยินดิกูได้ยินเปล่า
ได้ยินดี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 
ฮะ
ได้ยินได้ยิน
เฮ้ย อะไรวะกูตกใจ
เสียงมาจากไหนวะ
เฮ้ยจมค่อยๆไปค่อยๆไป
เฮ้ย เสียงมาจากไหนวะเจเด่น แสดงว่าคนมาทิ้งศาลพระภูมิเนี่ยนะจะมีกุมารทองด้วยหรือเปล่าวะเจนเด่น
เออ
เนอะ
เนี่ย
มาทิ้งศาลเนี่ย
กูว่ากุมารทองแน่ๆเลยวะ
ทิ้งศาลพระภูมิเนี่ยน่าจะ มีกุมารทองด้วยแหละ
มีส่วน
เมื่อกี้มันดังมาจากตรงนู้นน่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เชี่ยอะไรวะสม
เสียงอะไรวะเสียงอะไรวะเจนเด่น
กูได้ยินแล้ว
เสียงกดดังเลย
เออ
เสียงแบบพามไม่ได้ยินวะ อะไรวะ
สม
ไอ้เหี้ย
มึงได้ยินที่กูได้ยินเปล่าวะโท
กูได้ยินไอ้เหี้ย
ชัดเลยไหม
ชัดเลย
ไม่รู้ว่ากล้องจับได้หรือเปล่าวะถ้ากล้องจับไม่ได้นี่คือทุกคนบอกว่ากู
ไอ้เหี้ย
โกหกแน่ๆเลยอ่ะ
เฮ้ยอะไรวะเจนเด่น แสดงว่าพวกกูโดนเล่นงานแล้วไอ้เหี้ยเจนเด่น
เนี่ยมันดังมาอยู่ในป่าด้วยอ่ะ ใครโง่จะเข้าไปวะ
ไม่เข้าไปหรอก
บ้าเอ้ย
ตกใจเลยเหี้ย
โอ้โหตกใจ
ตกใจเลยกู ก้อนอะไรนั่นแหละ
ตัวเชี่ยว
ตัวอะไรวะเหี้ย ตัวอะไรวะ
ไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยเสียหมา ไอ้เหี้ยเสียหมาหอน
กูได้ยินแล้ว ไอ้สม
เฮ้ย
เชี่ยหมาหอนไม่ใช่หมาเห่า
เหี้ยชัดเจนเลยเว้ย หมาหอน
เดี๋ยว
ชัดเจนเลยจันเด่นเดี๋ยว
ฟังดิ ทุกคนได้ยินเปล่าวะ ไอ้เชี่ย กูว่าแล้วไอ้สม
เอาเลย
ป่าช้าเก่าแน่ๆเลยว่า
เอาเลยเว้ยจันเด่นไอ้เหี้ย เอาไงวะ
จะไปรู้ไหมล่ะ ไอ้สมเมื่อกี้มึงเห็นป่ะเฮ้ย
อะไรวะจันเด่น
เฮ้ย
วิ่งไวยังวะ
อะไรวะ
เฮ้ยลองเข้าไปดูดิไปดูตามไปจันเด่น
เฮ้ย
ตามไป
เฮ้ยสมเดี๋ยวมันหายไปไหนแล้ววะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรวะจันเด่น
เห็นละ มันหายไปไหนแล้ววะ
เฮ้ยทำไมมันไวจังวะ มันคืออะไรวะจันเด่น
ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ย เต็มไปหมดเลยอะไรวะ เยอะแยะไปหมดเลยสม ว่าเห็นหลายรอบแล้วนะ
คืออะไรวะ
เหม็นอะไรวะ
เหม็นอะไรวะเหี้ย
ว่าขยะแน่ๆเลย
ไม่ใช่หรือเปล่า เฮ
เฮ้ย้
ย
สมใครจะเดี๋ยวไม่ต้องไปตาม
เฮ้ยอะไรวะจันเนี่ย
เดี๋ยวมึงไม่ต้องไปตาม กล้องมึงงานดีๆ
หันดีๆแล้วเนี่ย
กูว่า กูมันทองมาวะสม
น่าจะใช่ว่ะเฮีย
ชิบหายแล้วเดี๋ยวค่อยๆดู
สับปั๊บอะไรวะ
ไม่มึงวิ่งเนี่ยยิ่งกับหมาอีก ค่อยๆดูนะ
ไอ้เหี้ยเหนื่อยหรือว่าจะเดินกู ตามมัน
กูก็เหนื่อยเหมือนกัน ลองดูข้างๆนะดูให้ละเอียดนะ ไม่งโผล่ออกมาตรงไหนไม่รู้ออกมาทีหนึ่งมันก็วิ่งผ่านเลย
เหี้ยมันหายไปไหนหรอวะเจนนี่ เหี้ยไหวชิบหายเลย มันตามจนเหนื่อยอ่ะ
แล้วตรงนี้เป็นป่าช้าเก่าด้วยเขาบอก
กูว่า
แต่เป็นป่าช้าเก่านะมันน่าจะ ป่าช้าร้างแล้ว เห็นจะมึงดูดิขยะเต็มไปหมดเลย วิ่งทางตรงนี้หรือเปล่าวะ
ไม่รู้ว่ะเหี้ยมึงวิ่งแม่งไวชิบหายเลย
ไม่ได้ตามมันด้วย
เหี้ยกู ว่ามันท้องแน่ๆเลยเย็นเนี่ย เฮ้ยเสียงอะไรวะเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย ไอ้ส้มไปตามไหม
เฮ้ย
ไปตาม
อะไรวะไอ้เหี้ย
วะตอมมึงเห็นที่กูเห็นเปล่า
โอ้โห เห็นนี่
มันไปไหนแล้ววะ
ไอ้เหี้ยวิ่งต่ำก็แม่งกองใส่ชิบหายเลยเย็นเนี่ยเฮ้ย กองใส่ไปมาใส่ไปมา
เฮ้ย ใครวะ
ไม่รู้ว่ะ โอ้โหเหี้ยคนเหนื่อยหมดเลยเว้ย
กูหอบแล้วเนี่ย
ตกลงมันคือใครวะเนี่ยไอ้เหี้ย ผีเจ้าที่หรือเปล่าวะจันเนียน
มึงถามกูจะไปรู้ไหมล่ะ มึงกับกูไม่ต้องไปไหนละสม
เหี้ยเลย
มันก็ตามไล่ตัวนี้แหละว่า แม่งวิ่งโคตรไวเลย
กูว่างอะไรวุ่นวายจังวะ
ไอ้ห่าเสือจะต้องเรียกว่าพี่อ่ะ
อะไรวะจันเนียนมึงนั่นน่ะ
จ้องไปทางนู้นกูจ้องมาทางนี้
เออ
เฮ้ยตัวอะไรวะสม
เสียงปะ เสียงอะไรวะ
เสียงหมาร้อง
เออเฮีย
หมาหอนไม่พอแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเฮ้ย
เฮ้ย ไอ้ อะไรวะ
มันดังตรงนี้วะ
เฮ้ย ไก่อะ
โอ้โหระวังระวังระวังโอ้โห
วางนะเว้ยไอ้สองมือเว้ยบัตร
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยไอ้สมมันดังมาฝั่งนู้นน่ะ ใครอะ เฮ้ยปัดโถเว้ย
โทษอะไรอะไร
ตัวอะไรวะ
เออ
ไอ้สองมึงอยู่ไหนวะมึงอยู่ไหน
อะไร
มึงอยู่ไหน ไอ้
อะไร
เหี้ย
อะไรวะจันเด่น
อย่างนี้นะครับทุกคน
เฮ้ย อะไรวะจันเด่น เสียงอะไรวะ
กูได้ยินอะไรตัว
เฮ้ย
สองตัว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 อะไรวะ
อะไรวะ เฮ้ยจันเด่นเฮ้ย
กูตกใจ
กูไม่ตกใจเฮียแต่ว่าอะไรวะ
มันกัดเอาดิ ไอ้สอง
อะไรวะ
กูตกใจเลย
เฮียเขายอมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไป ไปไป
อะไรวะ เฮ้ย
สม ชัดเปล่า
เฮ้ยเฮีย
ชัดไหมฮะ
ชัดเจ๋วเลยเว้ย
ชัดเปล่า
เดี๋ยวลองเข้าไปย่องดูดิ
มึงได้ยินไหม
ได้ยิน
มึงได้ยินไหม คอยยังด้วย มึงโผล่มาจ้าเอ๋แล้วกูวิ่งไม่ทันนี่
เออเดี๋ยวคงไม่โฟกัสวะ
เฮ้ย ฮะ
คงไม่โฟกัสแป๊บนึง
อะไรมึง หมาก็ชอบเห่าเหลือเกิน
เฮ้ย อะไร
ไม่แรงแม่งก็เข้าบ้านอีก ปะโถย
ระวังนะเว้ยสองซ้ายสองขวาด้วยนะเว้ยเหี้ยเดี๋ยวมัน โผล่ออกมา ซ้ายขวาจบเลยนะ โผล่มาก็โดดขี่คอนี่ไม่เอานะอะไร
โอ้โหมึงส่องหน้ากูทำไมเนี่ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยว อะไร อะไร
มันได้ยินเปล่าวะ
อะไรอะไร เสียงอะไร
เหมือนมีคนคุยอะไรกันอะ ดังมาฝั่งนู้นอะ มึงเข้าไปดูดิ มันก็อันตรายด้วยเนี่ยมีขวดด้วยเนี่ย
ระวังขวดระวังเศษขวดด้วยนะจะเล่น เต็มไปหมดเลย
ไม่เห็นมีอะไรวะสม
เห็นมีอะไรเงียบกริบเลยเว้ยจันเด่น เงียบกริบเลยได้ยินปะ
เงียบมากเลยเงียบมากเลยนะ
เงียบมากเลยครับเงียบสยอง
เมื่อกี้กูได้ยินเสียงอะไรมันมาดังมาฝั่งนู้นนะ
แต่ว่าเงียบมันเงียบสยองเลยเว้ยเฮ้
เฮ้ย
ยอะไรวะอะไรวะอะไรวะอะไร
อะไรวะเฮ้ยสม เฮ้ยใครวะใครวะสม
เฮ้ยใครวะเนี่ย เอาไว้ว่าจะเด่น
ชัดป่าวะสมชัดป่าวะ
ชัดเลยชัดเลยนะครับทุกคน
ชัดไหม ชัดไหม
ฝั่งอันนี้ชัดเลยนะครับทุกคนครับ
ไม่รู้ว่าเป็นใครนะ
เห็นจะๆเลยนะครับ
จะจังจะจะเลย
ไม่รู้ว่ามันคือใคร
รถต่อเสียงมาแล้ว กูว่าแล้ว
เอาละทีนี้เอาละเอาละ
เฮ้ยไอ้สมไอ้โอ้โหก็ตกใจเลยมึงนี่โอ้โห
ไอ้ขวดน้ำขวดน้ำ
กูตกอกตกใจหมดเลย สม
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เสียงอะไรวะ
โหได้ยินแล้ว
เฮีย
เหมือนอะไรทุบอะไรวะ
เหมือนเสียงทุบ
ดังปุ้ม
เหมือนเสียงทุบอะไรวะ
เฮ้ยตัวอะไรวะ
ไหน ไหนไหน
ทางเขา
อะไรวะอะไรวะอะไรวะอะไรอะไรอะไร
ไอ้เจ้ามึงได้ยินที่กูได้ยินเปล่า
เราได้ยิน
ฮะ
เชี่ยกิ่งไม้
จะอะไรมันยิงไม้ตกหรือเปล่าวะ
ไม่รู้เหมือนกันเว้ยกิ่งไม้ตกเหรอวะ
แล้วเราก็จะกูหลอนเลย
อะไร
ตกใจหมดเลย เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ อะไร
ไอ้ตรงใครวะ
ไหน
กูเห็นโอ้จังจังจะเลยทุกคน FC ครับ
ใครวะใคร
FC
อย่าเพิ่งไปเข้าใกล้อย่าเพิ่งไปเข้าใกล้จันดิ
กูรู้แล้ว
อย่าไปเข้าใกล้ ไฟฉาย
โอ้โห
ไฟฉายมึงอะจ้าเกินสีเหลืองไฟฉายมึงอะ
ไอ้ห่า
หลบไป เห็นป่ะ
กูว่าไม่เห็น
เอา
เนี่ย
ไฟฉายมึงหลบไป เห็นยัง
โอ้โหจะจังจะจะเลยอะ เข้าไปใกล้ๆดูดิใครวะ เฮ้ยตัวอะไรวะเฮ้ยจอม ชี้เฮ้ยมึงหันไปดูนะ ไปดิเข้าไปใกล้ๆดูดิ
กล้าเข้าไปเหรอ
เดี๋ยวเฮ้ยอีจอม
อะไร ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งเข้าไปอย่าเพิ่งเข้าไป
ผมมันจะว่างมากเกินไปอ่ะ นี่
เฮียเลือดเต็มเลยเว้ยจันเด่น
ถ้าส่องดีๆนี่เราจะไม่เห็นเลยนะ มันจะสว่างจ้าเลยน่ะ โหยเลือดเต็มเลยอะใครวะเฮ้ยใครอะ
เลือดเต็มเลย เต็มมือเต็มขาเต็มไปหมดเลยเว้ย
ใครครับ ฮะใครอะ
พี่ครับ
ฮะใครอะ ใครจ๋า
พี่ อะไรวะ
เลือดเต็มหลังเลย ไอ้สม
อะไร
เลือดเต็มหลังเลยเว้ย
เอาไงดีวะ
จะไปรู้ไหมล่ะ
เดี๋ยวผ่านมาทางนี้ผ่านมาทางนี้
พี่ครับพี่ มาจากไหนครับพี่
พี่ครับ ทุกคนเห็นไหมที่มือมันนั่นน่ะมือมันน่ะ เลือดเต็มหลังเลือดเต็มขาเลือด
เลือดเต็มหลังเลย
เต็มเลยนะครับทุกคนนะ
บ้า ไอ้สมมึงไม่ใกล้กูนี่มึงมาใกล้กูนี่
กูใครไม่รู้ ใครวะนั่นน่ะ เฮ้ยมันขยับมือเว้ย
เฮ้ยเฮ้ย มึงฆ่าคนหรือเปล่าวะคนรู้ว่าผีวะไอ้สม
ไม่รู้เว้ยเหี้ย เอาไงดีวะ เอาไงดีวะ
ไม่รู้ ใครวะ เข้าไปใกล้เปล่าวะสม
ไม่กล้าเข้าไปแล้วไม่กล้าเข้าไปถอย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 หน่อย
เดี๋ยวกูรู้แล้ว
ถอยหน่อย
เดี๋ยวทุกคนมันยังไม่ได้ทำอะไรเราดิ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรสมมันโอ้โห
เหยียบอะไรวะ
ใครอะ พี่ครับ
พี่ครับ
พี่
พี่จ๋า
โอ้โหเนี่ยเวลาผมส่องเนี่ยมันสว่างจ้าเลยอะ
บางทีกล้องมันจะไม่เห็นเลยด้วยซ้ำอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมันขยับมือเลยสม
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
มันขยับมือแล้วอะ
กูเห็นแล้ว
เฮ้ย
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 กูไม่รู้ว่าตอนนี้กูสับสนไปหมดแล้วเว้ย
เฮ้ยอะไรวะ มันเป็นใครวะจะได้มันคือใครวะเนี่ยเฮีย
ผมไม่รู้
พี่ครับ
พี่
พี่
ทำไมดีวะ ฮะ ทำไมดี
ไม่รู้ละ
ฮะ ทำไมดีอะ
ไปลงไปกล้าเข้าใกล้ด้วยเฮีย ย่อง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 กลับไป ถอยไว้ถอยไว้ถอยถอย
โอ้กู
ถอยถอยถอย
หนีเว้ยโซ
ถอยเลยกูไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยจะได้มันตามเว้ย
มึงตามวะ
มันตามตามตาม เหี้ยเอาไปดิ